ยังอยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเขามีการเร่งสำรวจผู้ที่ได้รับความเสียหายนะคะจากเหตุอุทกภัยค่ะเพื่อเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือเยียวยาขณะที่ปริมาณน้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะบางส่วนค่ะเตรียมพร้อมกลับเข้าสู่ที่พักอาศัยนะคะในบ้านเรือนประชาชนแล้วค่ะ นายสุประสิทธิ์ กอเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เปิดเผยถึงแนวทางการช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดกาฬสินธุ์ว่าขณะนี้ได้เร่งทำการสำรวจผู้ที่ได้รับผลกระทบและก็เยียวยาความเสียหายนะคะจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะเพื่อจะได้นำข้อมูลเข้าสู่ที่ประชุมกับคณะกรรมการ ก่อนที่จะมีการส่งเข้าไปยังส่วนกลางให้การช่วยเหลือเยียวยาต่อไปค่ะซึ่งส่วนปริมาณน้ำนะคะเริ่มมีการลดลงค่ะทำให้บางพื้นที่ประชาชนสามารถกลับเข้าสู่บ้านพักได้เพื่อทำความสะอาดในการอยู่อาศัยทางจังหวัดจึงได้เน้นย้ำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนได้ทำการสำรวจบ้านซึ่งบางหลังนะคะยังต้องดูถึงโครงสร้างอาคารบ้านเรือนค่ะพี่นกเพราะว่าแช่น้ำนานเป็นระยะเวลานานนะคะแล้วก็จะมีการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปตรวจสอบด้วยค่ะแล้วก็ตลอดจนซ่อมแซมดูแลระบบไฟฟ้าในครัวเรือนแล้วก็มีการประสานไปยังวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์แล้วก็อาชีวศึกษากาฬสินธุ์นะคะในการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดกาฬสินธุ์กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัยปี 2565 ค่ะทั้งหมดจำนวน 9 อำเภอ 27 ตำบล 226 หมู่บ้านมีผู้ประสบภัยจำนวน 8,755 ครัวเรือน 1,217 หลังคาเรือนค่ะโดยมีพื้นที่การเกษตรที่คาดว่าจะได้รับความเสียหายจำนวน 6 อำเภอด้วยกันรวมแล้วกว่า 80,000 ไร่ด้วยกันค่ะน้องตุ๊ก
ค่ะ
ก็เห็นใจพี่น้องประชาชนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะพี่น้องเกษตรกรที่ช่วงนี้ใกล้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดอาคารบ้านเรือนต่างๆนะคะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ